ว้าวอะไรยังไงเนี่ย กินหมูกระทะนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยคิวเลย มันในหมูนั่น
หมูกระทะนำกันเด้อ
เริ่มมากินลงเกมไหน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อจ้าเด้อ
เกี่ยวเท่าไหร่
ตั้งกล้องแห้งไปไปจากเนาะ กราบสบายดีและสวัสดี
เอามาไปใส่ในสิ
FC ทุกท่านจ้าพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเด้อนี่พี่น้องตอนนี้กำลังกินกัน
หมดนะบ่อยาก
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีพี่น้องกินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
เตาเดียวพี่น้องเอ้ยพอเนยก็เที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นเบิ่งลูกเพิ่นยันลูกเพิ่น
โดด
ดื้อ
เจ้า
ตกโดดจ้องมาสั่นยันตกเคือน
ดูขึ้นเจ้า
พี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อพี่น้องตอนนี้กำลังกินเลยพี่น้องเอ้ย
มากิน
มามา
มันฮอด
กันเด้อป่ะลุง
เนยมา โอ้เด้อเฮ็ดเหียเด้อนั่นเด้อ
น้องค่ำบอถนัดพี่น้องเอ้ยน้องค่ำย่านมันใหม่
มามาค่ะมา
เมื่อไรหมอ
น้องค่ำกับขยโยกขยเยกใส่เลย
ไม่ถูก
เด้อเลย
สบายดีนะพี่น้อง
เอาไปได้
หมูกระทะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยนั่งบ่คักสบายดีเด้อพี่น้อง
น้ำแรงแรง
เมื่อนี้น้องไอคิวบ่มา
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย
แต่สิเขากินหมูกระทะสักพักก็จังสิเมื่อพี่น้อง
ขอนั่งอันนี้จักบาท <laughs>
เมื่อนี้ก็เลยได้มาซุ่มกันกินหมูกระทะ
ดีด้วยหมูกระทะปีนแล้วคิว
บ่วง
เล่นอ้อม
บ่วง
แต่ออกบ่
สบายดีป่ะลุง
เออเอาน้องก็บ่เอา
มีน้ำมันขวง
สบายดีปะลุงและ
ไปที่ปลาลูกนี่ไหมร้อยเห็นอยู่บ่
หวังว่ามื้อนี้อันเนยสิบ่ ก้นห้องอีกได้ <laughs> เนยก้นห้องเมื่อคืน
มันใหญ่ไปสักกระเบือ
น่ะเพชรมาจากที่
เอาเลยแม่ชูไหม ป้าไหนล่ะ จังหวะหมูเป็นขีดมันใหม่
ปากเสียปาก จะหน่อยสิ FC เพิ่นสิถามหานะว่า เคยใหม่ไปทางใดแล้ว เพิ่นไปธุระพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็มาเด้อพี่น้อง
ไปเวียกก่อน
<laughs> จะหน่อยว่าคือบ่เห็นเนาะสิถามหาอยู่ ไปเวียกเพิ่นยังบ่มาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหูแล้วไฟแห้งโพดมันละดำไว้
กินถ่า
บ่แม่นโอ้ย
แม่น
ใครที่เอา
นี่นะนี่ แห้งเลย
มามา พอมาไหม
มันใหม่แต่ก่อนนะใหม่เลย
อืม
ไปเปลี่ยนหมอใหม่เช้า
ยกไม้ตะเกียบให้พี่น้องป้าลุงหาเบิ่งดูไม่ตะเกียบแบบบริสุทธิ์พี่น้อง นี่ไงจืดเห็นมาโดยเฉพาะ
ไม่ตะเกียบพี่น้อง
ซัมโปเมอร์เลย
ทำกับนิ้วมือเลย
ที่ได้แล้ว
ไปตลาดปากซองก็บ่ได้ซื้อมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ลืม
บ่ได้ค่อยกินนะเด้อันนี้พอเนยไปซื้อเนาะของ ก็เลย ไม่ตะเกียบบ่มีแม่ยายเจือนก็เฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยบักใหญ่
ปีนอะไรซุ่มเธอเป็นคือบ่อยากถนัดไม่ตะเกียบ ไม่จีบมานี่บ่อยากถนัดเด้อไม่จีบนี่เด้อ
คักเด้อนี่วันใหญ่แน่นี่
คักเลย
กินปับกินปับเลยบ่ อาโธ่
มันน้อยไปไม่ตะเกียบเจ้านั่น มันยังอย่างน้อยอยู่ฮะวะ
สันกระดอด
ใหญ่เอามาอีกสัมโปเมอร์เลยค่ะเบิ่ง
กินแล้วเอามา ไม่ตะเกียบกินหมู หมูกระทะบ่
มากินหน่อย
ร้านนี้นะเห็ดใหญ่เห็ดคักพี่น้อง นี่คัก
บ่ฮักอีกเนาะ
บ่มีขายได้อพี่น้องเอ้ยบ่มีขายเจ้าเดียวเจ้าเดียวในประเทศลาวเออ
นี่ดอกนี่
คุ้มเนาะชื่อเดียวใส่ได้หล่นบ่ฮัก
โอ้แม่นโอ้ยเพิ่นสิฮัก
ดอกก็นี่ดอก
น่า
มาเด้อมาเด้อ
มันน้อยโพดคีบหมูบ่อยากได้ปานใด
เอาใหญ่เลย
เออ
มันพ่อรู้แต่
ใหญ่กว่านี้บ่มีแล้วไม้พายมันหนาสุดเลย
มาเอาน้ำจิ้มให้
มันพ่อถึงพ่อ
มีเจ้าเดียวอยู่ประเทศลาวเลยมาตะเกียบอะ ใช่นะมีแต่
เอาเลย
นั่น
ต้องมาเห็น
เอาบ่
ใส่บุญ พ่อมา
วางลงเลยเนาะ
เอาขึ้นใส่อีกเฮ้ยหมูนะ
มีการเสิร์ฟเป็นหยังก็ นำโคกเด็ก
อืมพอพอ พอพอ
จังไอ้คนใหญ่นี่
นี่เอาขึ้นอีกนี่ให้พ่อใหญ่นี่บัดนี้
มาเอา มาตักเอา
ไอคิวบ่ได้มาเด้อพี่น้อง
ได้เลยเธอ
ตักเอาเลย
เข้ามาเข้ามา
มากินนำกัน
ไปดีเด้อพี่น้อง น้ำอยากแห้งเลยนี่
เออ
เอาน้ำสุกมาเลยตักมา
มันสิใหม่เลย
ผักบุ้งไปไหนก็บอกสั่ง
ลาดกันใส่
มาเอาหน่อยแม่
ตามคน
มาเอาเร็ว
ลาดกันใส่เหรอ
อ๋อคนละสี
สีแดง
บ่แล้วเพิ่นก็ใส่สีเดียวกับลูก
ไปจับความเลิกกับบอก
คนละยี่ห้อ
เพิ่นเด้
ลูกคนน่ะเลยแหละ
เอามาให้หน่อย หม้อนะ
ใส่ในขั้วบวง
กินขาหมู
ตักบวงเขาจับ
ที่
หมอน้ำจิ้มร้อยกี่
เอายัง
น้ำจิ้ม
พอแล้ว
หม้อน้ำจิ้ม
อืม
กินหน่อยเอากินไม่
บวงตั้งนี่ไง
แม่
บวง
อันนี้เอาละ
เอากินไม่
เอาพักลงร้อยพักลง
น้ำจิ้มใส่ถุงอ่ะ
น้ำจิ้มนะ
เอามาใส่ให้เขายังมากินผัก
ไอคิวบ่ได้มาเด้อพี่น้อง
อืม
เอาเห็ดเลย หนักเบิด ไปใส่เลยหนักหมู
ไอคิวบ่ได้มานำสามมื้อนี่คันมา
อืม
ไอคิวปีนหมอแล้วนะ
เอามา เดี๋ยว เอาให้ลูกมา
เอาหมูลงไหม้เลย
อืม เอามาจังว่า
เมื่อกะแล่นลัดประโทษเลยเนาะ
เราน้ำ
ดีเจว่าสั่นแล้วนี่ มืออาหาร
อืม
อารมณ์ตัวหายยังบ่ได้เบิดเลยนะเต็งเสียงอะไรอยู่แถวสื่อเงิน
อืม
มิดไว้สีแดงๆกันดิเป็นถุง
มันหลายเหรอเนาะ
อืม
พอแล้ว บ่ก็บอกเอาหา
ถุงหนึ่งเท่าไรก็ว่าเตะซื้อ
9 บาท
คนอื่นแล้ว
พอซื้อเลยเนาะ บาทไง
มาสิ 3,000
เอาอย่างเอาอย่าง
กิน3-4คนกับบ่เบิด
อย่าให้กัน
ได้ละ มาซื้อถุง5 บาท10
มาซื้อถุง
บาทนะน้อยเดียว
เจ้าอะไร
แม่น
ให้ไม่ใหญ่เข้าที่ยาหกสี่
เอาเครื่องออกเลยนะ
สี่จาน
นั่ง
อืม
เอา
มา
เอามา
มา
นั่งแม่
ลงมา
เข้ามา
เราได้สำนีแหละ ไม่ก็ได้
ตักให้แม่ใหญ่เลย
แล้วมันเป็นไงอ่ะ
นี่ จำว่ายากชื่อ
อืม
แล้วเอาถ้วยมาตักให้แม่ใหญ่เนยยับไม้เลยแก้มบุ้ม
เออ
แอปไปให้เป็นไง
ร้อยเอาถ้วยมา
มาแต่เราไม่ตะเกียบ
ค่อยๆเด้อ
กลัวเลยใช่น้ำมันหอยลายโอ้ยพอหมดเป็นน้ำมันกระสาย
มาเท่านี้สิกินเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
น้ำมันหอยหน่อย
ยังผ่าบาน
ยังคือดำบาทนี่
เพิ่ม ลงไปใส่
บาน
มันหอยเบิด ใส่ไข่ลายไปหมดจ้ะเนาะ
ตามันง่อยมันมือ
บ่เกี่ยวนะไข่บ่ได้ดำปานนี้
ไข่เหลือง
นี่หมอดำที่แหละดำรถหมอล้างหมอ
ล้างลงดีๆเลย
ทางหมอบ่ซะ
ต้องเปลี่ยนหมอ
อืม
ดำเลยเนี่ย
ให้มันสุกรอบนี้ก่อนจ้าไปละ
เปลี่ยนหมอวะ
หมอเดี๋ยวนี้
อืม
ที่เห็ดดำตั้งแต่เถื่อเละ
จากน้ำมทันละมันดำเลย สุกแล้วแม่มึกพวกอันนี้
เขาก็บอกขึ้นเลยตบมา
อืม ต้มมาดีกว่า
โอ้ยเลย เอาหมู
กินบ่เลือดอ้วนนะกินง่ายกิน
คุณโตคือบอกกินไข่วะบอกเอาไข่มาใส่
นะคะ จับออกมันสิ
ไข่มาเคาะใส่
เขาไอ้พวกนี้
เมื่อจับออกยังไง
กินข้าว
ก็บอกพี่กินเลยเสียงก็บ่อยากก็ได้
เห็ดเข็มทองนี่แซ่บ
ทงละ10 ปลายพันเห็ดเข็มทองกับแพงเลย
อ๋อคือแพงเธอแต่กี้ทงหนึ่ง
8,000 เลยเนี่ย
ฮะ
8,000
เดี๋ยวนี้นะ
กี้ทงหนึ่ง6,000
แม่นบอกคือว่า10,000
อาจจะเป็นบางบ่อนนะที่
พันจ้ะ
เพื่อนพายเอาอันหนึ่งเด้อ
ละอาย
เอาไม้คีบนี่ซุปเอาบ่
ไปสักกันนักเลาะ
เพื่อนพายเอาอันหนึ่งเด้อ
มาเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆบ้านนอกบ้านนาเฮา นานๆกินเถื่อหนึ่งเฮิงๆได้มากิน
เราจะกินลายอะไรได้ลอย
บ่แม่นกินแต่เฮิงแล้วบ่จักอีนะแม่
อืม
แต่เฮิงแล้ว
อืมเอาพักมา
กินรอบสุดท้ายตอนไหนจะตอนใด
ทำหน้า
แต่เกี่ยวเขาแล้วไม่บอกกี่
แม่นบ่เฮ้ย
เออ
ที่เขากินในเฮือนนะเนาะ
อืมคือไข่หน่อยใหญ่นะ
อามาคารุน
เอาอิ่มเลย บอกว่าอิ่มไว้แท้
กินแล้ว
อ้าตัวพักกับบักลายเส้นสัน
ป้าตัวกองยังเป็นพูนอยู่
ไข่พัดไข่กะเพราจะหน่อย
กูบ่มักกินลูกเอ้ย
ได้อะไรมัน
อยู่เงื่อนไผว่าแมงวันมันไก่หมูเลย ไก่หมูน้อย
ผู้สะเท่านั้นนะ
เพาะมันได้ไหมเพาะ
เขาเดินพอได้ของลำมันลำรถไถ
ต้องเอาหมูลงก่อนนะบกินละกินกิน นั่งนี่ที่จำบุ้ม
อันเนย อันเนย
บ่เอาเดี๋ยวบัดนะ
จะระเบิดอีกแล้ววันนี้
อย่าก้นห้องได้
ลำก็ไม่ใช่เนาะ
ไปธุระ ธุระธุลัง
กำลังจะกินไปกินซ้ำ
เออ
เจ้าเสีย
จะกินแซ่บๆเนาะ
ของเฮา
ลืม
แตกแล้ว
ตอนนี้นะตอนนี้ตาส่องนะตอนนี้
เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสบายดี
บายดีปะลุง สวัสดีปะลุง บ๊ายบาย นี่ตอนนี้กะพระเอกของซ่องมาเลยเด้อตอนนี้ <laughs> มากินนำกันแล้วเนาะ หากะมาแต่ธุระเนาะ
ปิด